สวัสดีค่ะพวกเรา
BFRIEND ค่ะ
BFRIEND ค่ะ สวัสดีค่ะแซนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิชาค่ะ
สวัสดีค่ะโจฮุยค่ะ
สวัสดีค่ะมารีค่ะ บทบาทจริงๆก็คือเป็นเรียกว่าเพื่อนสาย support แล้วกันค่ะแบบ support มาตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรประมาณนี้ก็เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มัธยม
อ่าใช่ก็เป็นเพื่อนของชิชาเองค่ะ
เป็นเพื่อนของพี่แซนค่ะ
ใช่เราแบบ
เป็นแบบนักบอลสาว
นักบอลสาวเฮ้ยความเท่ไหนเข้าไหนเข้า character ฟุบ
เออนักบอลสาว เข้า character ห้าสี่สามสองเตะบอลกันครับ
นี่
แมนแมนเตะบอลครับแมนแมนเตะบอล
ใช่ก็เป็นแบบว่าเป็นแบบว่าเพื่อนในชมรมเดียวกันใช่ค่ะ
แบบมีความสัมพันธ์เอ๊ะ อะไรกัน
ไม่รู้สิคะเรามีความสัมพันธ์อะไรกันไหม
อุ้ยยัง
เราแบบว่าแค่ส่งบอลให้กันแค่นั้นพอ <laughs> ความสัมพันธ์แบบโป๊ะโป๊ะ
ใช่คือคนอื่นเขากรีดพี่แซนกันเยอะแล้วเราก็เป็นแบบแมนแมนคุยกันครับ
อ่า
แมนแมนคุยกันครับอ่าสาว
ได้
แล้วก็
ก็กรี๊ดกันนะ
ประมาณนั้น
กับฝั่งนี้อะ
อ่ะฝั่งนี้
ฝั่งนี้เหรอ
มีความสัมพันธ์อะไรกันไหม
ค่ะ อุ๊ย ก็เพื่อนสาย sup เฉยๆค่ะ
มีพิรุษนะเนี่ย <laughs> ตอบแบบมีพิรุษนะเนี่ย
สายตาล็อกแรกมากอะ
ก็ต้องรอดูเนาะ
ใช่ค่ะต้องรอ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่า มันก็เพิ่ง อี พี สี่ เองเนาะเราก็เพิ่งแบบครึ่งเพิ่งมามีบทบาทกันใน
อืม
อี พี สี่แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเข้ามาเรื่อยๆก็รอดูกันค่ะ
อี พีสี่
แน่นอนนะคะ หลังจากจบ อี พี สาม ไปทุกคนก็น่าจะได้เห็นความแบบว่าตัวละครอีกสองตัวที่โผล่เข้ามาก็คือพี่ปิ่นกับพี่อะตอมที่แบบว่ามาทำให้ความสัมพันธ์เราแบบว่ามันแบบสั่นคลอน
สั่นคลอน
ก็จะต้องดูต่อไปค่ะว่า อี พี ที่สี่นี้ จะทำยังไง เออ พอเขาพอเห็นเรากับพี่ปิ่นพี่อะตอมแบบสนิทกันแล้วจะทำยังไง
นั่นสิ
นั่นสิจะทำไงดี
จะทำยังไงดี
ส่งกำลังใจมาได้นะคะทุกคนเข้าไป
<laughs>
support ชิชากันเยอะๆนะคะ
อืมนะแต่ว่า อี พี สี่ จริงๆแล้วเราจะกลับมาย้อนเล่าย้อนถึงอีกสองตัวละครที่สำคัญเหมือนกันที่มาตั้งแต่ อี พี แรกก็คือพี่ลูกแก้วกับพี่อันดาค่ะ ก็ เอ่อ อี พี ที่สี่ก็จะช่ำๆเลยว่าสองคนนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น อืมหลังจากที่เห็นเขารักกันมาตั้งแต่ อี พี แรกเนาะ อี พี สี่ ก็อาจจะมีความแบบ
ดราม่าเล็ก
ดราม่าเล็กน้อยค่ะ จริงๆไม่อยากเมาส์เลยเพราะว่าจริงเราแบบเคารพเขามากในด้วยความที่พี่สองคนก็เป็นรุ่นพี่เนาะที่แบบมีผลงานกันมาก่อน เราก็พยายามที่จะแบบว่าเรียกว่า เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพี่เขาแล้วพี่เขาก็แบบน่ารักมากๆเวลาอยู่ที่กองใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ
ใช่น่ารักมากๆให้คำแนะนำด้วยว่าแบบเอ้ยฉากนี้แบบว่ามุมกล้องหรือว่าแบบความน่ารักสดใสการเล่นสีหน้าอะไรประมา
ใช่ อ่า อ่า
อ่าแต่ถ้าพี่เขาส่งมาว่าอยากให้เมาส์งั้นเราพูดเรื่องเล็กๆน่ารักของพี่เขา
ณนี้
อืม
ทั้งสองคน
อะยังไง
คือแบบว่าพี่เขาทั้งสองคนมักจะมีคำพูดที่คนทั้งกองไม่เข้าใจแต่เขาเข้าใจกันอยู่สองคนค่ะ
อ่าใช่ ใช่คือแสนก็พยายามแบบพยายามไปอยู่ใกล้ๆเขาแล้วก็เขาแบบคุยอะไรกัน
พยายามเข้าใจ
พยายามเข้าใจฮะ เขาจะแบบ จะมีคำศัพท์อะไรบางอย่างที่แบบ เนาะเราไม่รู้
เราไม่รู้
เราจนวันนี้เราก็ยังไม่รู้เราต้องไปถามเขาดูเอาเองนะคะ แล้วก็ไปดู behind the scene ของ อี พี สี่ ด้วยน่าจะมีให้เห็นอยู่ค่ะว่าแบบเขาคุยอะไรกันหนูก็ไม่ยังไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้
น่ารักดีค่ะของหนูว่าจะแบบยังไม่ค่อยได้คุยด้วยแต่ก็มีแบบไปขอถ่ายรูปแบบเป็น เอฟ ซี ตัวน้อยอะไร
อ่า
เอ้ย
เข้าใจ
ก็แบบน่ารักแค่ถ่าย
ใช่ เพราะว่าพี่อันดานี่คือเป็นรุ่นพี่เอ่อนักกีฬาเหมือนกันด้วย ก็มีเข้าซีนด้วยกันเตะบอลด้วยกัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะมีแบบเตะบอลด้วยกันต้องไปดูนะคะ
อืม
สเต็ปฉ่ำ
สเต็ปเออมีสเต็ป งั้นขอเมาส์เพื่อนคนนี้แล้วกัน แบบว่าคือมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบว่าต้องแบบเล่นฟุตบอลกันจริงจังเลย คือตั้งแต่ที่ผ่านมามันอาจจะยังไม่เห็นชัดเจนว่าแบบว่าเออเล่นกีฬาฟุตบอลแต่นี้ อี พี สี่จะมีให้เห็นแบบว่าสเต็ปหลายๆอย่าง ซึ่งแบบแซนก็จะต้องนำหน้านำหน้าเขาด้วยความที่เราเป็นพี่ เราก็แบบเฮ้ยจึ๊ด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  ใหญ่เลยเขาแบบไม่เอาเอาอีกเอาอีกเอาแบบยกขาสูง ยกขาสูง เออแล้วแบบ
เออเออ
คือเขาอ่ะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เห็นไงเพราะว่าอยู่ข้างหลังแบบบางทีเขาจะคัดก่อนแต่ว่าแซนอ่ะต้อง
ใช่ใช่ เบื้อง
ยกขาสูงทุกครั้ง <laughs> เออเขาก็สนุกเขาแหละ เราก็แบบ
เราก็เหนื่อย
เหนื่อยนะเหนื่อยนะเราเหนื่อย
เราก็เหนื่อย นั่นหนูอยู่ข้างหลังแต่ว่าหนูเหนื่อยกว่านะ
อ๋อเหรอเหนื่อยกว่าเหรอ
จริงเพราะว่าเพราะว่าพี่แซนอะคือแบบแป๊บเดียวก็แบบ
ยังไง
คือเขาหันไปเข้าบทแล้วแต่พวกหนูอะต้องต่อแล้วก็แบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
วนวนวนอยู่อย่างนั้น
อ๋อก็เล่นเองเหนื่อยเอง <laughs> แต่จอย
จอยจอยค่ะ
จอยมากอ่ะ
งั้นเขาพูดถึงแก๊งเขาแล้วเราพูดแก๊งเราบ้างไหม
อ่าได้ได้ได้
ใช่เพราะว่าใน อี พี สี่นะคะก็จะเห็นความแบบว่า the gang ของพวกเรามากขึ้นก็มีตัวละครมากขึ้นอ่า
เรียกว่าครบแก๊งเลย
ใช
อี พี น่
ก็จะมีบิวมีเกลมีฮานะแล้วก็มาริแล้วก็ชิชาค่ะซึ่งอยากจะเมาส์มาริว่า
ี้
<laughs> ระหว่างถ่ายฉากที่แบบว่ารวม the gang ใช่ไหมคะเขาก็จะเป็น feel แบบว่า ชิชาเหม่ออีกแล้วเหม่ออะไรเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆก็จะแซวแบบ better than Sam
อ๋อใช่
<laughs> ซึ่งตอนนั้น
อันนี้เมาส์ใครเนี่ยอันนี้เมาส์ใคร
เมาเมามาริ
เหมือนเมาตัวเองเลยอ่ะเพราะว่าเราก็จะพูดเรื่องนี้เหมือนกันว่า ทุก อี พี เราจะอยู่แค่ประโยคเดียวชิชา
ชิชา ชิชา
เพราะว่าชิชาจะเหม่อตลอดเวลาแต่พอ Better Sand ออกมาสิ่งที่เราทำชิชา
ตื่นลูก จริง
Better than Sam ใครจะ better than me
จริงค่ะแล้วเขาเป็นคนที่จอยที่สุดในกลุ่มด้วยเขาแบบร้องดังมาก
เพราะว่าเราเป็นอะไรคะเราเป็นสายซับค่ะ
เออสายซับที่ดี ไม่มีหรอ
เมาเหรออุ้ย
อุ้ยพอเมาส์ปุ๊บสายตาเปลี่ยน
สายตาเปลี่ยนไป
สายตาเปลี่ยน
ไม่มีหรอกพี่แซนอะไม่มีหรอก
เป็น
ต้องไปดู behind the scene จริงๆใช่ไหม
ต้องไปดูค่ะมันแบบมันมีเยอะ
อืม อ๋อคือเลือกเลือกไม่ออก
วีรกรรมมันมีเยอะ
อืมโอเคค่ะ
ใช่
ก็จะเป็นฉากหนึ่งที่ขออุบไว้ก่อนทุกคนต้องรอดูมันเป็นฉากที่ชิชากับพี่แซนเนี่ยเขาเรียกว่าพลิกอะไรบางอย่างพลิกความแบบอืม
อ๋อ เอ้ยเอ้ยมีการพลิกบทบาทเกิดขึ้น
<laughs> มีการพลิกบทบาทกันเกิดขึ้นซึ่งอยากจะบอกว่า
ใช่ใช่
หนูก็เองก็อยากดูแล้วค่ะ
ถ้าใน อี พี สี่จริงๆแซนชอบซีนของพี่ลูกแก้วพี่อันดามากเพราะว่ามันจะมีความแบบ emotional ที่ให้เห็นถึงทักษะการแสดงของพี่เขาสองคนที่แบบว่าโอ้สุดยอดมากภายในไม่กี่ take ที่ต้องแบบว่า เอ้ยจะมีฉากต้องเสียน้ำตาเอ้ยแล้วเขาแบบว่าทำได้แบบเรายืนอยู่ข้างๆตอนดูก็แบบ อุ๊ยอินเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอติดตามกันนะคะ
หนูเหรอ
อืม หนูชอบไหมล่ะตอนที่ยกขาสูงอ่ะ ตอนนั้นไหม
ชอบชอบชอบค่ะเออสั่นๆนะแต่ชอบแต่ว่าสั่นๆ ก็สนุก
โอเค
ใช่ มันก็มีความแบบ อืม
เออ
เหนื่อยเนาะแล้วก็
เหนื่อย
พูดอย่างเดียวเลยพูดกับมีอีกสองคนที่เป็นนักบอลกับหนู
อ่าใช่ใช่จริงๆแก๊งเรายังมีอีกเนาะ
คือใช่พี่เกรซกับพี่กีน่า
อ่า
แล้วก็คุยกันแค่อืมทำไมพี่แซนไม่ได้วิ่งเยอะเหมือนเรา อืมทำไมเขาไม่ได้วิ่งอีกทำไงดี
อ่า งั้นรอดูนะคะใครวิ่งเยอะกว่ากัน
เอาแบบน่ารักน่ารักกรุบกริบเลยก็คือฉากตอนที่เรากำลังเหมือนประชุมอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่า
เอ้ยประชุมหารือ
สนุกสนุกมากฉากนี้เป็นฉากที่น่ารักเพราะว่าเราก็แซวเขาตลอดทั้งทั้งฉากเลย Better than Sand เหมือนเดิมค่ะ
ทั้งชาติ
จริงๆฉากนี้น่ารักนะ
ก็เลยชอบ
ภาพออกมาสวยมากๆ ก็รอติดตามกันค่ะ
ว่าอาการแบบนี้เป็นเธอจะเรียกว่ายังไง เมื่อเวลาหัวใจมันสั่นไว้ในทุกที่ที่ได้มองตาเธอทำให้โลกนี้มันหยุดไปช้าๆช่วยบอกมา ฮ่า นี่อาการรักใช่ไหม
นี่เพลงนี้ก็สนุกสนานกับจาก อี พี สามเศร้าไปแล้วนิดนึง เพลงนี้ก็อาจจะเป็น feel good ขึ้นมาก็เปิดฟังตอนเช้าๆนี้สดใสแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะนี่อาการรักใช่ไหม
หรือเปล่า
หรือเปล่า
บางทีเพลงมันก็หลอกหลอกคนดูเหมือนกันนะคะ เฮ้ยถ้าน่ารักน่ารักต้องโยนให้คนนี้เลย
ก็ขอฝากพี่ๆทุกคนติดตาม B-Friend ด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกสดใส น่ารักเข้มข้น ดราม่ามีทุกรสเลยค่ะ
ดูได้ที่ Mellow Pop นะคะทุกวันพฤหัสเวลาหกโมงครึ่งค่ะ
เย้ฝากด้วยนะคะ